มาค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับ Patrick พลิกโถ้ย อี พี ที่ ออกเก้านะคะอ่าวันนี้มีอะไรนะคะ ด้วยความที่แบบ เฮ้ย เรากักตัวอยู่บ้านแบบเนี้ย มันทำให้คิดถึงชาบูหมูกระทะเว้ยนะคะ แล้วเราก็ไม่พลาดค่ะ นี่ ดูหมูนะคะ อ่า เดี๋ยวนะนิดนึง แป๊บนึง นี่นะคะ อันนี้คือหมูนุ่มหมักเองนะคะ หมูหมักนุ่ม อืม เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เทน้ำจิ้มลงไปนิดนึง อ่า มาค่ะ ใครที่หิวอยู่นะคะ มาเลยค่ะ ตอนนี้กำลังเดือดแบบปุดๆเลยนะคะ อืม อ่า เห็นไหมคะทุกคน กำลังเดือดอยู่เลย แล้วดูนี่ ดูหมูนะคะ ดูหมู หมู อ่า หมู หมูนะคะ วันนี้เน้นหมูเป็นพิเศษ มาขอกินก่อนเลยนะคะ ตอนนี้เดือดแล้ว อุ๊ย ร้อนนะคะ อุ๊ย ตอนนี้เดือดแล้วนะ ปิดไฟแป๊บหนึ่ง มากิน อืม คำแรกจ้า สิ่งที่รอคอยนะคะ คำแรกสิ่งที่รอคอย นี่ หมูนุ่มค่ะ มา อืม อื อืม เอาตะเกียบจ้วงไปเลยนะคะ เพราะว่า หม้อนี้กินคนเดียวอยู่แล้ว มา มากินด้วยกันค่ะ หมูหมักแบบ นุ่มมาก ทุกคนคือได้น้ำจิ้มแบบ เข้มข้นเข้มข้นอะ แล้วมันดี เนี่ยดูสิ ดูหมู นะคะ หมู อืม มา กินเลยนะคะ อืม กินผักนิดนึง อืม กินผักค่ะ เพื่อสุขภาพ นะคะ นิดนึง นิดนึง เอ้ย มื้อนี้ไม่อ้วนแน่นอนค่ะ ไม่มีแป้ง โปรตีนวิตามินล้วนๆ อืม ตอนนี้นะคะ ตอนนี้หม้อ หม้อ หม้อว่ะ อืม ตอนนี้หม้อแรกของเราก็หมดไปแล้วค่ะ อยู่ในนี้เรียบร้อยแล้ว นะคะ น้ำจิ้มพร้อมนะคะ คือกินแบบเนี้ย ใครจะเรียกหมูจุ่มหรือเรียกแบบสุกี้ก็ได้นะคะ เรียกได้หมดเลยเนาะ อ่ะ คำนี้เลยค่ะ หมูเน้นเน้น อืม ยกหม้อให้เห็นกันจะๆเลยนะคะ นี่นะคะ อืม มาถึงเวลากิน ตื่นเต้นกับไข่มากเนาะ ไข่ค่ะ ไข่ อื้อ เห็นไหมคะ เนี่ย ไข่ อื้อหือ กำลังเยิ้มเลยค่ะ มา เจาะเลยค่ะ ไม่พูดมาก เจาะไข่แดง ว้าว อืม อืม อร่อยมาก คำต่อไปค่ะ อืม นี่ทุกคน กำลังเยิ้มๆเลยค่ะ มา อืม ดูในถ้วยนะคะ อันนี้ในถ้วยละ อาจจะไม่น่ากินเท่าไหร่แล้วนะคะ คือกินไปสองรอบละ มา อืม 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 หมูค่ะ หมูหมัก หมูหมักดี ดีมาก อืม อ่ะ กินกับผักนิดนึงนะคะ อืม อุ๊ย หมูชิ้นเมื่อกี้คือติดมัน หนึบๆด้วยดี อืม ดี หมู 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 อุ้ย ร่วง เอาหมู อืม โอเคนะคะทุกคน คือตอนเนี้ย กินไปประมาณสองถ้วย สาม สองหรือสาม ไม่แน่ใจนะคะ เออ แต่ว่า ในหม้อเรายังมีอยู่นะคะ อันนี้คือกินไม่หมดแล้วค่ะ อิ่มมากนะคะ อิ่มมาก ส่วนที่ในที่ที่ยังมีอยู่ในหม้อเดี๋ยวก็แบ่งไว้มื้ออื่นนะคะ มื้อนี้ไม่ไหวแล้วนะคะ อร่อยจุกๆจริงๆนะคะ ไม่อ้วนเนาะ ไม่อ้วนนะคะ มีแต่หมูกับผัก ไม่มีแป้งเลยนะคะ ไม่อ้วน ปลอบใจตัวเองไปก่อนนะคะ โอเคค่ะ ยังไงก็ฝากช่อง Patrick พลิกโถ้ยไว้ด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็คลิปก็จะทีๆนิดนึงนะคะ คลิปก็จะทำออกมาบ่อยนิดนึง เนื่องจากว่าเป็นช่วงเวลาของการกักตัวอยู่ที่บ้านนะคะ ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้ตัวเองแล้วก็ทุกคนนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่เนาะให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะอย่าได้มีโรคภัยมาเบียดเบียนนะคะมีความสุขทุกๆวันนะคะยิ้มเข้าไว้นะคะแต่ตอนนี้ยิ้มไม่ได้นะคะเกรงว่าผักจะติดฟันนะคะเฮ้นะคะโอเคค่ะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะคะแล้วก็เข้าไปดูคลิปย้อนหลังด้วยนะคะช่อง YouTube Patrick พลิกโถ้ยนะคะวันนี้ก็สวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย